คณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด คุณครูและสัปบุรุษประจำมัสยิดนูรุลมู่บีน (บ้านสมเด็จ) มีความยินดีขอเรียนเชิญท่านเป็นเกียรติร่วมงานการกุศล สานสัมพันธ์นูรู้ลมู่บีน (บ้านสมเด็จ) ปี 68 เพื่อหารายได้บำรุงการศึกษาศูนย์อบรมศาสนาอิสลามและจริยธรรม ในวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2568 ณ มัสยิดนูรุลมู่บีน (บ้านสมเด็จ) เลขที่ 1134 ซอยอิสรภาพ 11 ถนนอิสรภาพ แขวงหิรัญรูจี เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ดร.มนัส นานา ประธานในพิธี ฮัจญีสุรพงษ์อ่อนหวาน อิหมัมมัสยิดนูรุลมู่บีน ประธานอำนวยการ ฮัจญีพิษณุรักษาชาติ เลขาธิการมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ประธานจัดงาน ร่วมบริจาคผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาต เลขที่ 749-2009266 ชื่อบัญชีศูนย์อบรมศาสนาอิสลามและจริยธรรมประจำมัสยิด ขอเชิญชวนพี่น้องร่วมทำกุศลอันประเสริฐ เพื่อความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและอาคิเราะห์